ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้ก็มาทำการ maintenance รถอีกหนึ่งรายการนะฮะ เราก็ ค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ ของ Banna Garage นะครับ คือได้รถใหม่มาเราก็จะ maintenance นะครับ หรือทำการ pre maintenance นะฮะก่อนที่มันจะ ชำรุดนะครับ ก่อนที่มันจะเสียนะครับ เราก็ทำการ ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็อะไรที่เราเปลี่ยนได้เราก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้เราทำ <coughs> น้ำมันเครื่องแล้วโช้คหน้าแล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูเรื่องระบบไฟนะครับ เพราะว่ารถฮาร์เลย์นี่ถ้า แบตเตอรี่ไม่ดีระบบไฟไม่ดีนี่บอกเลยฮะขี่อยู่หล่อๆนี่แบบกลายเป็นผู้ประสบภัยได้เลยนะ น่าสงสารนะครับ ถอดค่อนข้างยากนะ ในรถไม่ค่อยมีเครื่องมือ ไม่มีเลยดีกว่านะการขี่ฮาร์เลย์ก็ต้องมีเครื่องมือเฉพาะติดตัว ซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย มาตรฐานก็จะเป็นของพวกอเมริกานะ เป็นมาตรฐาน SAE เป็นหุ่นเป็นนิ้วไปนะ ประแจรูปดาวนะ ประแจหกเหลี่ยมก็เป็นเบอร์หุ่นนะครับ ก็จะใช้ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงนะครับ คันนี้ได้มาก็ ไม่มีสายลำโพงนะกำลังไล่หาอยู่ไม่รู้ว่าสายลำโพงหลังเนี่ยมันไปอยู่ยังไงนะมีแต่รูเข้านะ มีแต่รูเข้า <coughs> ไม่มีดอกลำโพงมา ไม่มีสายลำโพงมา คือถ้าไม่มีดอกลำโพงนี่ไม่เป็นไรนะ ผมเปลี่ยนได้นะ แต่ไม่มีสายลำโพงมานี่ค่อนข้างเครียดละ <laughs> เอาไว้ไล่หานะครับ สายก็จะอยู่ใน รางสายไฟตัวนี้นะครับ ต้องยกถังน้ำมันออก แล้วก่อนถึงจะไปถึงขั้นตอนนั้น เราก็ทำการดูตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Harley Davidson นะครับ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ก็มีขนาด 30 แอมป์นะฮะ ตามข้อมูลนะครับ 30 แอมป์อะนะ อีกนิดเดียวอะ อีกนิดเดียว Honda Jazz แล้วอะนะ ใหญ่มากนะครับ ก็ทำการ เช็คค่า CCA นะครับ CCA ที่แนะนำก็อยู่ประมาณ 430 CCA นะ อันนี้ 415 ก็ถือว่า ไม่หลุดมาตรฐานนักนะครับ Healthy นะครับ Healthy ก็อยู่ 100% อยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องการการชาร์จไฟนะครับ เพราะนี่มันอยู่แค่ 49% นะครับ แบตเตอรี่เครื่องวิเคราะห์ก็สรุปได้ว่าแบตเตอรี่ยังดีอยู่ แต่ว่าให้ทำการ recharge นะครับ ให้ทำการ recharge ครับใน Harley รุ่นใหม่ๆนะฮะก็จะมีสาย ชาร์จแบตนะฮะอยู่ด้านข้างนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กแบบ <coughs> อันนึงเป็นเดือยอันนึงเป็นช่องเป็นสล็อตไว้เสียบนะครับ ก็ตอนนั้นขายรถก็ให้คนที่มาซื้อรถไปครบชุดเลยนะครับ นี่เราก็ไปคุยหาเจอสายพ่วงแบตเตอรี่มานะครับ ก็เป็นสายเก่านะครับ ที่ ผมเก็บไว้ใช้งานเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งสายนี้เข้าไปในตัวแบตเตอรี่แล้วก็ทำการ ชาร์จไฟนะครับ ก็ยังหาสายอยู่นะฮะสายลำโพงหาไม่เจออันนี้ไม่รู้สายอะไรอินเตอร์คอมหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ เนี่ยอันนึงเป็น audio out อันเล็กนี่เป็นไมค์นะครับ ก็น่าจะต่อเป็นชุด headset นะครับ headset ได้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าต่อยังไงยังงงๆอยู่นะฮะ ใครใช้อยู่ก็หมั่นชาร์จนะครับถ้าไม่ได้ขี่บ่อยๆก็หมั่นชาร์จไฟนะครับ ถ้าคุณไม่ชาร์จไฟนะครับมันก็จะ แบตมันก็จะอ่อนพอแบตอ่อนเรื่อยๆแบตไฟหมดเรื่อยๆก็แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมไม่สามารถที่จะเก็บไฟได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับ การใช้งานนะครับรถบิ๊กไบค์รถฮาร์เลย์นะครับ ผมทำไว้หลายคลิปนะครับเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรเนี่ยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ ใส่ตามไซส์ตามแอมป์ที่เขากำหนดนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่ตามไซส์เขาเนี่ยเห็นไหม ลูกเบิ่มเลยนะฮะไม่ใส่ตามไซส์คุณใส่ใหญ่กว่าก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหมใส่เล็กกว่ามันก็จะแบบมันก็จะไม่พอดีมันก็จะหลวมๆนะครับ เนี่ยก็มีปลั๊กอีก2จุด3จุดนะที่ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ สายลำโพงหลังหาไม่เจอไม่รู้ว่ายังไงนะอาจจะได้เปิดตัวแบตวิงนะครับ แล้วก็ดูวิทยุดูอะไรไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งไม่รู้อะไรนะมีสาย GPS มาด้วยนะครับ GPS ตัวนี้เป็นของ Garmin นะรุ่น Sumo ซึ่งจริงแล้วตอนนี้ก็เอาไปแล้ว <laughs> ก็เอาไปแล้วนอกจากว่าคุณจะไปในที่ที่แบบว่าสัญญาณโทรศัพท์คุณใช้ไม่ได้นะครับซึ่ง ก็คงไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะฮะ โอเคก็ฝากไว้สำหรับ สาระวันนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็การดูแลแบตเตอรี่ของ Harley Davidson นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ